จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่ามาหาเห็ดขมเด้อจ้า
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ ยายมาไกลอยู่มื้อนี้ แฟนคลับทางในหรือต่างประเทศเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป ลุย โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เข้าโคกเข้าป่า เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงก็ได้ ให้มันหมานแหน่เด้อ ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ ฮ้อนแฮงพี่น้อง สวัสดีจ้า ได้บ่ได้ก็มา ม่วนในโคกในป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตาทองจะหายไปทางไหน ยายหาแต่ไปรอทางรถ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย สู้บ่ไหวแล้วยาย ได้บ่ได้กะ ขอเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายมารอโคกรอป่า พอบ่ <laughs> ผู้พูดตาทอง อยู่กลางป่าพุ้น ได้ยินแต่เสียงพ่อบ่อยๆ โอ้นตาทอง มันขึ้นสูงหมดเนาะเฒ่าเนาะ เปิดพี่น้อง มาบ่ทัน โอ้ หม่องเพิ่นอันนี้ออก ขึ้นสูงหมดพี่น้องเอ้ย มาหาหม่องใหม่อีกเลยจ้านี่ น้องตาทอง พุ่งไปมูล ยายพาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ โอ้ยพี่น้อง ยายมาหาเห็ดว่าได้ยากะ พามาเบิ่งมูลเบิ่งซี่ <laughs> เข้าโคกเข้าป่า มาเบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ พี่น้องเนาะ ตาทองลุยเลย ลงน้ำเลยตาทอง ฮอดจุดมูลจุดซี่เนาะ เฒ่าบ่ได้เอาแหมานำเนาะ มาหาทุกอย่างที่กินได้พี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้เอาแหมา นะ เปิด พู้นพี่น้องเจ้าทาอยู่นั่น เร็วเร็วเร็ว เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาแต่แหมา เออยายสิพาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ หาอะไรก็ไม่ได้ หาเห็ดก็ไม่ได้ก็มาแถวมูลเบิ่งทรายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งมบักหอยด้วยจ้า จะได้เท่ามีบ่ ฮะ อุ้ย น้ำใสเนาะเฒ่าเนาะ เบิ่งใกล้ๆ ตาเฒ่า เออ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นั่นพี่น้อง เอา เอา เฒ่า เอา พู้นพี่น้องเห็นบ่ นั่น เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งตาทอง <laughs> ไห้ อ๋อ นั่น หอยทราย ตัวนี้หอยทราย ตัวนี้หอยอิหยังเขาเอิ้น หอยจูบ
จูบทรายคือเก่า
จูบทรายติ <laughs> ไป นี่เจ้ากูมองเบิ่งนี่ มองไผนี่
มองเจ้าของเพิ่น
เอาเบิ่ง เอาขึ้นเบิ่ง จะได้ โอ้ บ่แม่นมองเด้อ ของเสีย <laughs> ตาทองบ่ลงเลย ตาทองงมแต่ทางเทิงมัน คันลงไปแล้วย่านขี่รถเพิ่น ย่านมันเปียก เออ เวลาขี่รถ โอ้โห ที่เฒ่า เออ
ก็สิมีเป็นซุ่มตัว
นั่น <laughs> ชั่วโมงหนึ่งเดือนหนึ่งก็เอาเท้า หายากที่ในอันนี้ มันอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่ม ได้พอได้กินได้อยากเขาเนาะ มาหาเห็ดบ่ได้เห็ดก็ได้บักหอยทราย ตัวนี้เขาเอิ้นบักหอย อันนี้ พี่น้องนี่หอยจิบจี นี่ ได้ละ
ยายมาหาเห็ดเลย
<laughs> ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่ มาลงมูลลงซี พูน เห็นบ่พี่น้อง นั่น มางมบักหอยก็ได้ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ มูลอันเดียวกันกับมูลอันเดียวกัน <laughs> ผมมากล่าวมาแต่อันนี้เนาะ พูนมาแต่ทางไหนยายก็บ่ฮู้ดอกมูลนี่ <laughs> แซ่บๆ เลย นี่ โอ้ มีแต่หน่วยงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ
มันถืกกิน
ไปเฮือนเฮา
โอ้ย
เป็นหยังล่ะเฒ่า
หางดำดาก โอ้ย หางมันอยู่บ่ได้
ไป ได้หอยเคยบินอีกเนาะ ไป จากงมหอยแล้ว เท้าก่อนให้เท้า <laughs> ไป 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 พอไปเฮือนได้แล้ว ฮ้อนแฮง ยายที่ฮ้อน <laughs> ไป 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 เท้าก่อนให้เท้า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มาไกลก็บ่มาน เอาบัดนี้ ยายก็สิจบคลิป มาหาเห็ดกับมางมบักหอย ในมูลไปเพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด เด้อพี่น้อง ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า <laughs> ดื้อ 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 ด้วย ดื้อขึ้นมาแต่มูลละเมื่อย <laughs> ลิ้นพันเลยเด้อจ้า ไปบัดนี้ อันนี้พากันมาเลาะมูลเลาะซี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องนั่น งามดี เบิ่งบรรยากาศมูล ดอกคูณ อยู่ในมูลในซี่ ทางยายสิไปเฮือน มาในปลอมูลเด้พี่น้อง ยายจะไปเฮือน หนทาง เข้าโคกเข้าป่า